ขนมปังเสร็จแล้ว ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ ตุ๊กโพสต์ไปตอนกี่โมงอะเสร็จตอนหนึ่งทุ่มนะคะ นี่ดู ภูมิใจสุดๆ so proud myself กว่าจะได้กิน ตุ๊กจะรีวิวขนมปังนะคะ ขนมปังที่ทำเองนะ โอ้ย เก่งอะไรเบอร์นี้เนี่ย นี่คือแซนด์วิชนะคะ ทาเนยไปแล้วแต่ว่ามันไม่นั่นเท่าไหร่ หอม ดูความนุ่มไหม ดึงไหม ดึงไหมอ้ามีความสปริง เห็นเขาเล่นแบบนี้ เห็นเขาทำแบบนี้นะคะ อ่ามีความสปริง ไฟจ้าเนาะ โอ้ย กลิ่น กลิ่นยีสต์ขึ้น แป้งสุกไหมก็สุกนะ อืม อร่อย อืม อืม มันจะมีความหวานอยู่นิดๆนะคะ ใส่น้ำตาลไปห้าสิบกรัม อืม ก็แซนด์วิช อืม อร่อย เก่ง ตุ๊กมันเก่ง สูตรเติมแป้ง เพราะว่าตอนทำแป้งมันเหลว ไม่ใช่แป้งมันไม่เหลว แป้งมันคอลเลอร์ อืม อืม หอม เห็นไหม อร่อย